สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณหมอครับเรื่อง ATK คุณหมอได้เปิดประเด็นมาสักสัปดาห์ที่ผ่านมา ว่ารัฐควรจะต้องจัดซื้อหาให้คนทั้งประเทศในการตรวจสอบตัวเองฟรี
ครับ
ซึ่งก็เหมือนกับรัฐจะได้ยินหรือไงก็ไม่แน่ใจนะฮะได้มีการตอบสนองเรื่องนี้ ซึ่งสำหรับผมดีใจมาก ที่คนไทยไม่ต้องควักเงิน 200 300 400 500 มาซื้อชุดตรวจ ATK คุณหมอรู้สึกไงที่เปิดประเด็นขึ้นมาและรัฐเห็นด้วยกับเรื่องนี้ครับ
ก็นับเป็นสิ่งที่ดีนะฮะที่สปสช.
นะฮะ ครับ
ตัดสินใจเพราะว่าสปสช.เป็นผู้รับว่าถ้าใครตรวจ ATK พบว่าติดเชื้อ
ครับ
ทางสปสช.ก็จะนำคนเหล่านั้นเข้าสู่กระบวนการ Home Isolation
ครับ
มีงบประมาณมีค่าอาหารมีค่าดูแลนะฮะ
ครับ
อันนี้เป็นถือว่าเป็นล็อตแรกจำนวน
อือฮึ
8.5 ล้านชุด
ครับ
ซึ่งต่อไปจะมีชุดที่ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อีก
ครับ
นะฮะ แต่น่าเสียดายตรงจุดที่ว่าในท่ามกลางข่าวดีนี้
ครับ
ก็มีข่าวร้ายเกิดขึ้น
ครับ
นะฮะข่าวร้ายนี้ก็คือว่า ชมรมแพทย์ชนบท
อือฮึ
ซึ่งมีความปรารถนาดีต่อการ จัดการเรื่องปัญหาโควิดไทยเขาไปได้ทราบข่าวมาว่า
ครับ อือฮึ
ชุดตรวจ ATK ของบริษัทจีนบริษัทหนึ่ง
ครับ
ผมขออนุญาตจะไม่เอ่ยชื่อนะฮะ
อ่าฮะเป็นบริษัทหนึ่งที่มาร่วมประมูลครับ
เป็นบริษัทหนึ่งที่ร่วมประมูลแล้วก็ชนะการประมูลโดยราคาเหลือเพียง70
ครับ
บาท
ครับ
นะฮะ ซึ่ง ข้อมูลที่เขาได้รับมา
อือฮึ
ว่าชุดตรวจของบริษัทนี้ไม่ได้มาตรฐาน
ครับ
ดังนั้นทางชมรมแพทย์ชนบทด้วยความหวังดีต่อประเทศ
ครับ
กลัวว่าถ้าได้ชุดตรวจที่คุณภาพไม่ดีจะมีปัญหา
อือฮึ
ก็ได้ร้องเรียนขึ้นมา
ครับครับครับคุณผู้ชมครับต้องขออนุญาตเท้าความนิดหนึ่งนะฮะคือเมื่อสัก
นะฮะ
2-3 วันที่ผ่านมาประมาณวันที่ 13 12 ที่ผ่านมานะฮะ
ครับผม
มีการประมูลไอ้ชุดตรวจ ATK ตัวนี้ซึ่งเป็นจำนวน 8.5 ล้านชุด
ครับ
เป็นการสั่งซื้อล็อตแรก
ครับ
โดยมีบริษัทเข้ามาทั้งหมด 19 บริษัทที่เข้ามาร่วมในการประมูลในครั้งนี้นะฮะ
ใช่ครับ
ซึ่งก็ได้ในราคา 70 บาทนะฮะบริษัทที่ประมูลต่ำสุดเป็นบริษัทของจีนไม่บอกชื่อนะฮะไม่ต้องเอ่ยชื่อแล้วกันในราคา 70 บาทถูกต้องไหมคุณหมอ
ครับครับ
ครับแล้วเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงไม่เดินหน้าไปได้ทำไมถึงเกิดปัญหาที่ต้องมาร้องเรียนกันเกิดอะไรขึ้นคุณหมอครับ
เพราะว่าทางชมรมแพทย์ชนบท
ครับ
เขาได้รับทราบข่าวมา
อือฮึ
ว่าชุดตรวจของบริษัทนี้
ครับ
คุณภาพไม่ดี
อือฮึ
ถูกปฏิเสธจากหลายประเทศ
ครับ
นะฮะ
ครับ
จึงเป็นห่วงด้วยความหวังดีก็ได้เสนอข่าวนี้ออกมา
อือฮึ ครับ
ทักท้วงไปยัง องค์การเภสัชที่เป็นคนดำเนินการ
ครับ
คราวนี้พอทักท้วงขึ้นมาพับ แต่เนื่องจากมีการประมูลไปเรียบร้อยแล้ว
อือฮึ
นะครับ ทางองค์การเภสัช นะฮะทางอย.
ครับ
ก็ออกมาแถลงว่าอันที่หนึ่งนะฮะ
ครับ
ชุดตรวจของบริษัทนี้ผ่านการ ทดสอบคุณภาพของอย.เป็นที่เรียบร้อย
ครับ
นะฮะดังนั้นเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าประมูล
ครับ
ทางองค์การเภสัชก็แจ้งว่าในการประมูลครั้งนี้เขาได้ส่งหนังสือไปถึงทุกบริษัทที่เป็นบริษัทที่ผ่านการ
อือฮึ
ทดสอบของอย.ไทยหมดแล้ว
ครับ
แต่ก็มีบริษัทที่เข้าร่วมประมูลเพียง 19 ซึ่งก็ถือว่าเยอะมากแล้ว
19 บริษัทที่ร่วมประมูล ครับ
แล้วใน 19 บริษัทก็มาเปิดซองแข่งขันกัน
ครับ
ก็ได้บริษัทนี้ถูกสุด
อือฮึ
บริษัทถัดมาก็แพงขึ้นอีกแค่2 บาทนะฮะ
นิดเดียวเองนิดเดียวเองฮะในเมื่อแพทย์ชนบทออกมาท้วงติงต้องใช้คำว่าท้วงติงนะว่า
นิดเดียวเอง ครับผม ครับผม
มันจะเหมาะสมหรือไม่ในขณะที่อเมริกานะขอเอ่ยชื่อแล้วกันนะคุณหมอฮะอเมริกายืนยันมาหรือมีการคอมเมนต์มาว่าน่าจะ ได้คุณภาพที่ไม่ ได้มาตรฐานสูงสุดตามที่อเมริกาเขากำหนดมาบริษัทนี้ได้ยื่นกับอย.ไทยแล้วเช่นกัน
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ผ่านอย.ไทยถูกต้องนะฮะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเขาก็สามารถทำได้
ครับผม
ครับงั้นถ้าเกิดอย่างนี้มันเกิดอะไรขึ้น กระบวนการต่อไปเป็นยังไงในเมื่อแพทย์ชนบทก็บอกว่าเอ้ยคิดดูก่อนนะมันอาจจะไม่โอเคนะ
ครับผม
ตรวจสอบใหม่ได้ไหมสปสช.ก็พยายามจะออกมาเมื่อวันที่13ที่ผ่านมาก็ออกมาแถลงข่าวถูกต้องไหมฮะว่า เขาผ่านอย.แล้ว คุณหมอเรื่องนี้ต้องทำยังไงต้องมีทางออกไงเพราะมันเริ่มมีสูญญากาศเกิดขึ้นแล้วครับ
เมื่อเป็นแบบนี้ ทางอย.องค์การเภสัชสปสช.นะฮะ
ครับ
เขาก็ได้ออกมาแถลงยืนยันว่าทำทุกอย่างถูกต้องแต่เขาเองก็ยังไม่กล้าตัดสินใจ
อือฮึ
ตอนนี้อยู่ในระหว่างการตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรดี
ครับ
จะตัดสินใจไปอย่างไรดี
อือฮึ
นะฮะเพราะทางชมรมแพทย์ชนบทเขาก็มีความปรารถนาดีนะครับ
ครับ
เสนอเหตุผลทักท้วงมาเพราะตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างที่
ครับ
จะตัดสินใจไปอยู่ในรูปใดดี
อือฮึ
แต่คราวนี้ในส่วนนี้นะฮะ
ครับ
ผมคิดว่าประการแรกเนี่ย ชุดตรวจ ATK จำเป็นต้องจัดหาโดยด่วน
หนึ่งต้องทำเร็วๆต้องรีบหาทางออกไม่ได้ปล่อยให้เป็นอย่างนี้จะต้องรีบหาทางออกครับ
ต้องทำให้เร็ว ใช่ ช้าไม่ได้
ครับ
ข้อที่สอง จะทำอย่างไรดีในการแก้ไขปัญหานี้
อือฮึ
ถ้าเกิด องค์การเภสัชก็ยืนยันว่าฉันทำถูกต้อง
จะจ้างจะซื้อ
ฉันจะซื้อตามนี้แล้วนะฮะ
อ่าฮะ ไม่สบายใจคนไทยเริ่มไม่สบายใจละคนไทยเริ่มไม่สบายใจ
แล้ว มันก็จะเกิดข้อขัดแย้งกับชมรมแพทย์ชนบทที่เขาก็ทุ่มเทมาช่วยในกรุงเทพนะฮะ 40 ชุดมาช่วยกันดูแล
ครับ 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 ครับ
ประชาชนคนไทย
อืม ครับ
นะฮะครับผม
คุณหมอลองคิดทางออกให้กับคนไทยให้กับประเทศไทยดูสิครับว่าเรื่องนี้ควรมีทางออกยังไงเพื่อให้มันได้จัดซื้อจัดจ้างเร็วๆมันได้มาถึง
ครับผม
ชาวบ้านถึงคนไทยเร็วๆครับคุณหมอครับ
ครับผม ผมคิดว่าอย่างนี้นะฮะ ก่อนอื่นผมให้ข้อมูลนะฮะ
ครับ
บริษัทใดที่นำเข้าชุดตรวจ ATK แล้วจะมายื่นอย.ไทย
ครับ
ขั้นตอนหนึ่งจะมีว่าอย.จะต้องให้ส่งชุดตรวจ200เทส
ครับ
นะ มาให้มหาวิทยาลัยให้คณะแพทย์ใดก็ได้ทำการทดสอบ
ครับ
ว่าคุณสมบัติผ่านหรือไม่
ครับ
หลังจากผ่านการทดสอบนี้ว่าผ่านแล้วก็เอาผลนี้ ควบคู่กับ ผลเรื่องอื่นๆเอกสารอื่นทั้งหมดส่งให้อย.พิจารณา
ครับ ครับ ครับ
เช่นเดียวกันบริษัทจีนนี้ถ้าที่ผมทราบนะถ้าไม่ผิดนะครับ
ครับ ครับ
เขาได้ส่งให้กับโรงพยาบาลรามาเป็นผู้ทดสอบให้
ครับ
นะฮะคราวนี้แนวทางแก้ไขปัญหานี้ที่จะได้ผล บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น
อือฮึ
แล้วได้ผลเร็วผมขอเสนอ
ได้ผลต่อจิตใจคนไทยด้วยนะฮะครับผมครับ
ใช่ครับผมเสนออย่างนี้นะครับ หลักการก็คือให้บริษัทนี้ส่ง ATK test
ครับ
จำนวน 1,000 ชุด
ครับ
มาให้กับทาง องค์การเภสัช
ครับ
แล้วองค์การเภสัชส่งให้5โรงพยาบาลของรัฐ
อือฮึ
ที่มีมาตรฐานทำการทดสอบ
ครับ
ซึ่งจะใช้เวลาเพียง 3-4 วันก็จะจบ
ครับก่อนหน้านี้กฎระเบียบต้องส่ง200ชุดเพื่อให้1โรงพยาบาลมาตรฐานของไทยตรวจสอบนะฮะแต่คุณหมอเสนอว่าโอเคในเมื่อไม่สบายใจว่ามันจะได้ มาตรฐานถูกต้อง 100% หรือไม่เสนอเพิ่มเป็น5โรงพยาบาลเลย
คือผมเสนออย่างนี้นะฮะ รายละเอียดขั้นตอนที่1นะครับ
ครับครับ
ให้บริษัทจีนที่ชนะการประมูลเนี่ยนะครับ
ครับ
ส่งมอบ 1,000 ชุดแรกก่อนโดยด่วน
ครับ อือฮึ
ให้กับทางองค์การเภสัช
ครับ
ข้อที่2องค์การเภสัช นำทั้ง 1,000 ชุดที่ได้รับมอบมา
ครับ
แยกเป็น5โรงพยาบาล
อื
ส่งไป 5โรงพยาบาลของรัฐโรงพยาบาลละ200ชุด
ม อือฮึ ครับ
เหมือนกับเวลาทดสอบผ่านอย.
ครับ
เช่นโรงพยาบาลจุฬา
นะฮะ
โรงพยาบาลศิริราช
ครับ
โรงพยาบาลแพทย์ธรรมศาสตร์
อือฮึ
โรงพยาบาลบำราศนราดูรโรงพยาบาลวชิระ
ครับ ครับ
นะฮะ
ส่งไป5ที่เลย
ส่งไป5ที่
ครับ
ที่ละ200เทส
ครับ
จากนั้นก็ให้ ทุกโรงพยาบาล
อือฮึ
ซึ่งเขามีการตรวจ RT-PCR อยู่แล้ว
ครับ
ก็เอา ATK นี่ไปตรวจพร้อมกัน
ตรวจคู่ balance กันไปเลย
ตรวจคู่กัน 200 ชุด
ถ้าเกิดผล RT-PCR ออกไปยังไงถ้าเกิด ATK ออกตรงกันก็คือถือว่าถูกต้อง
ครับผม
นะฮะ
นะฮะ
ครับ
ซึ่ง200 ชุดเนี่ยผมว่าก็ใช้เวลาไม่เกิน2 วันเสร็จ
ครับ
นะฮะแล้วก็ผล
ครับ
RT-PCR ก็ต้องรออีกวัน
อือฮึ
เพราะฉะนั้นทั้งหมดจะใช้เวลาประมาณ3 วัน
ครับ
นะฮะก็จะทราบผลจากทั้ง5โรงพยาบาล
ครับ
พอได้ผลจาก5โรงพยาบาลก็ส่งมาให้ทางองค์การเภสัช
ครับ
ทางองค์การเภสัชเมื่อได้ผลมาแล้ว
อือฮึ
มันจะจบครับ
ก็ประเมินได้แล้ว
ก็ประเมินแล้วสมมุตินะฮะ
ครับ
ผลการทดสอบทั้ง5โรงพยาบาลพบว่า
อือฮึ
ATK ของบริษัทจีนนี้คุณภาพผ่าน
ถ้าผ่าน5โรงพยาบาลมีข้อสรุปออกมาชัดเจนเหมือนกันคือผ่าน
ครับ ผ่าน
ครับ
ก็แสดงว่าชุดตรวจนี้มีคุณภาพ
ใช้ได้
ข่าวที่ชมรมแพทย์ชนบทได้รับทราบมาอาจจะเป็นเรื่องที่คลาดเคลื่อน
ครับ
ก็ องค์การเภสัชก็ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างโดยด่วนเลย
ครับ
ให้ทางบริษัทส่งมอบให้เร็วที่สุด
ครับ
แล้วก็ส่งกระจายไปทุกประเทศโดยเร่งด่วน
ครับคือข่าวมันจะออกมายังไงประเทศไหนเป็นไงเราไม่สนแต่เราทดสอบเองจากหน่วยงานของเราที่น่าเชื่อถือทั้งหมดแล้ว
ไม่สน ใช่ครับ
มันออกเป็นยังไงต้องยืนยันตามนั้น
ใช่ครับ
ครับผม
คราวนี้ถ้าไม่ผ่านล่ะทีนี้
ถ้าเกิดไม่ผ่านล่ะ ครับ
ถ้าไม่ผ่านก็แสดงว่าชุดตรวจของ บริษัทจีนนี้คุณภาพไม่ผ่านตามที่แพทย์ชนบท
อือฮึ
ทราบข่าวมาจริง
ครับ
ถ้าแบบนี้ ทางองค์การเภสัชก็สามารถยกเลิกการประมูลได้
ครับ
โดยมีเหตุผลว่าเทสของคุณคุณภาพมันไม่ผ่าน
อืมมันไม่ถึงมันใช้ไม่ได้
มันใช้ไม่ได้ซึ่งทางบริษัทก็ไม่น่าจะต้องมีปัญหาละก็จะมาเที่ยวจะมาฟ้องอะไร
ครับ ครับ อือฮึ
องค์การเภสัชว่าประมูลแล้วไม่ดำเนินการต่อก็เทสคุณมันไม่ผ่าน
ครับ
เพราะฉะนั้นผมว่าไม่ว่าผลการตรวจจะออกมาอย่างไร
ครับ
มันจะจบ
อือฮึ
คราวนี้พอจบปั๊บมันก็จะได้เดินหน้าต่อได้
ต้องไม่รออยู่แบบนี้ถูกต้องไหมคุณหมอฮะ
ครับผมว่า
หรือยังไง
ควรจะต้องดำเนินการในรูปแบบนี้จะดีที่สุดแล้วก็รวดเร็วไม่กี่วันก็รู้คำตอบแล้วทุกฝ่ายสบายใจ
อืม ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอย.
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นองค์การเภสัชสปสช.ที่เป็นผู้ดำเนินการ
ครับ
หรือชมรมแพทย์ชนบทที่เป็นผู้คัดค้าน
ครับ
ท้วงติงขึ้นมา
ครับโดยเฉพาะคนไทยคุณหมอครับ
ครับ
มีคำถามที่เกิดขึ้นแล้วก็น่าสนใจมากก็คือเขาบอกว่า ATK ไม่ได้ก่อให้เกิดความตายหรือการเสียชีวิตกับคนคุณหมอคิดยังไงฮะตรงนี้คุณหมอมองเรื่องนี้ยังไงที่มีคำพูดอย่างนี้หลุดออกมาครับ
คืออย่างนี้ฮะ พูดในลักษณะแบบนี้ก็ถูกต้อง
ครับ
ด้านเดียว
ด้านเดียวคือ
นะ ว่าชุดตรวจ ATK มันไม่ได้ทำให้คนตายคนไม่ได้ตายกับการตรวจ ATK อันนี้จริงแต่
อือฮึ ครับ
ถ้า ATK ที่ไม่มีคุณภาพจริง
ครับ
มันจะเกิดผล2ประการครับ
คือ
ประการที่1ก็คือ ผลบวกลวงนั่นก็คือว่า คนที่ตรวจไม่ได้เป็นโควิด
ครับ
พอตรวจปั๊บผลบวกลวงก็คือว่ามันขึ้นมาว่าเป็นโควิด
โควิดตรวจแล้วไม่ถูกต้องไม่เป็นแต่บอกว่าเป็น
บอกว่าเป็น
บอกว่าเป็น
เสร็จแล้วปรากฏว่าสมมุตินะฮะตรวจเสร็จแล้วส่งเขาเข้าไปอยู่โรงพยาบาลสนาม
ครับ
ไปนอนปนกับคนไข้โควิดทั้ง
ครับ
100-200 คน
เกิดความเสี่ยง
เขาก็ติดโควิดมาจากคนอื่น
ไม่ต้องเสี่ยงนะไปติดแน่ๆใช่ไหมฮะคุณหมอติดแน่ๆครับ
ติดแน่ๆครับก็เพราะมานอนอยู่ห่างกันแค่เมตรเดียว
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
อันนี้คือสิ่งแรก
ครับ
สิ่งที่สองก็คือเขาเรียกว่าผลลบเทียม
ครับ
ก็คือผลการตรวจ คนนี้ เป็นโควิด
อือฮึ
แต่ผลการตรวจ ATK บอกไม่เป็น
ครับ
ผลคืออะไรเขาคิดว่าเขาปลอดภัยเขาก็กลับบ้านไปอยู่กับครอบครัวไม่ต้องใส่แมสอะไรไปอยู่ในบ้านแล้ว
อ่าฮะ อืมประมาทประมาท
ประมาทแล้วก็ตัวเองก็แพร่เชื้อไปถูกทั้งครอบครัวแน่นอนเพราะว่าเชื้อเดลต้าติดต่อเร็วมากเป็น
ครับ ครับ ครับ
airborne
นี่คืออันตราย
อันนี้คือ ถ้าผลการตรวจของ ATK ที่ไม่มีคุณภาพ
ครับ
มันจะเกิดผลเสียสองข้อ
เพราะงั้นเรื่องนี้เรื่องใหญ่ เรื่องนี้เรื่องใหญ่จะมามองว่ามันไม่มีผลต่อชีวิตคนอะไรไม่ได้ถ้าคิดอย่างนี้มันด้านเดียวเกินไป
ครับผม ใช่ครับ
นะมันกำพันทุกดินเกินไปมันไม่โอเคนะฮะคุณหมอครับ
ใช่ครับผม
อีกอย่างเนี่ยมีคนถามผมมาว่าถ้าเราตรวจแล้วเราเป็นแต่ผลออกมาไม่เป็นมันมีผลต่อการรักษายังไงคุณหมอ
คือเราเป็น แต่ผลการตรวจบอกไม่เป็น
ผลตรวจออกมาแบบไม่เป็น ครับ
โดยเรามีอาการหรือไม่อันนี้ก็เป็นประเด็นถ้าเราไม่มี
นะครับ
อาการ
ครับ
เราอาจจะมีภูมิคุ้มกันอยู่
ครับ
ผลเสียคือ เราก็ไปติดต่อคนอื่นโดยเราไม่รู้
ครับ ครับ
แต่ถ้าเรามีอาการ
ครับ
แล้วเราตรวจว่าเราไม่เป็น
อืมฮึ
เราก็อาจจะประมาทไม่ได้ไปรักษา
อืม อืมฮึ
อย่างมากก็เอ้ยไม่มั่นใจก็กินฟ้าทลายโจร
อืมกินพารากินฟ้าทะลายโจรครับ
ใช่ครับ แล้วถ้าเกิดมันไม่อยู่มันมีอาการเพิ่มมากขึ้น
ครับ
ถึงตอนนั้นไปตรวจซ้ำอ้าวเป็นขึ้นมา
ไม่ทัน
มันไม่ทัน
มันไม่ทัน
มันเร็วมากเชื้อเดลต้า 2-3 วันเท่านั้นเสียชีวิตแล้วครับ
ครับ อืม พองี้เรื่องนี้เรื่องใหญ่มาก
ครับผม
เรื่องใหญ่เรื่องสำคัญมากคุณหมอครับคุณหมอเสนอโมเดลมาซึ่งก็ดีใจที่ได้ยินโมเดลดีๆแบบนี้จากคุณหมอนะเหมือนที่คุณหมอเคยเสนอว่าประเทศไทยควรจะแจกจ่ายให้ตรวจฟรี
ใช่ครับผม ครับ ครับผม ครับผม
นี่ก็คือเป็นสิ่งหนึ่งที่ทุกคนพอฟังคุณหมอพูดแล้วรู้สึกดีกลับมาแล้วก็รู้สึกเห็นด้วยกับคุณหมอนะฮะ
ครับผม
วันนี้คุณหมอเสนอโมเดล วิธีการเหล่านี้เกิดขึ้นคุณหมอคาดหวังว่า รัฐหรือสปสชหรืออย.หรือหน่วยงานไหนก็ตามที่เกี่ยวข้องเรื่องนี้ จะ แก้ปัญหาตามที่เราคุยกันไหมหรือมองว่าจะต้องทำยังไงคุณหมอ
ก็ ผมก็พยายามที่จะคิดว่าวิธีใดที่จะนิ่มนวล
ครับ
บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นแล้วก็
อืม
จบได้เร็ว
ครับ
จบแล้วทุกฝ่ายก็ยังสามัคคีร่วมมือทำงานร่วมกันได้ดี
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นชมรมแพทย์ชนบทอย.องค์การเภสัชอย่างนี้นะครับ
อืมครับ
แต่ว่าวิธีการที่ผมเสนอ
อืม
ผมก็ไม่ได้คิดนะครับว่าต้องบังคับว่ารัฐ ทางองค์การเภสัชต้องทำแบบนี้
ต้องทำแบบนี้ อืม
ถ้ามีวิธีการอื่นที่ดีกว่า
ครับ
ทำตามวิธีที่ดีกว่าเลยครับผมไม่ได้ติดใจว่าต้องเป็นวิธีที่ผมเสนอ
ครับ แต่ประเด็นที่สำคัญคือต้องถึงชาวบ้านเร็วๆอืม
ใช่ครับแต่ถึง มันจะต้องเร็วครับ
ครับมันต้องเร็วมาก
ครับทีนี้ถ้าเกิดเร็วโดยการตัดสินใจฝืนว่าไม่ฟังคำทักท้วงของชมรมแพทย์ชนบท
ครับ
แล้วเกิดมีคนเอาเทสนี้
อืมไปใช้
เอา เพราะแจกฟรีใช่ไหมครับ
ครับ
เอาเทสนี้ไปทดสอบปรากฏว่าคุณภาพมันห่วยขึ้นมา
ครับ
องค์การเภสัชอย.จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน
ครับ
วิธีที่ผมเสนอเนี่ยมันจะจบโดยเร็ว จบด้วยความนิ่มนวลจบแล้วทุกฝ่ายมีความสามัคคีกันตามเดิม
อืม ครับ ครับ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 คุณหมอครับถือว่าทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับเป้าหมายหลักผมไม่ได้สนใจเรื่องการประมูลนะคุณหมอ
ครับผม ครับ
ผมสนใจว่ามันจะถึงมือประชาชนโดยเร่งด่วนอย่างไร
ครับผม
แล้วถึงมือแล้วจะมีคุณภาพประสิทธิภาพดีแค่ไหนอย่างไรคนที่ตรวจและมีความผิดพลาดหลงระเริงหรือหลงคิดไปในทางที่ผิดได้ถูกต้องไหมครับคุณหมอนะฮะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นสิ่งนี้สำคัญจริงๆครับคุณผู้ชมครับที่เรามาพูดคุยในวันนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากที่สละเวลามาคุยกับเราครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ